คุณไม่ชอบความคิดนี้ แต่เนี่ยจริง จงมองทุกทุกสิ่งว่า คุณไม่ได้เป็นเจ้าของมัน แม้กระทั่งความรู้สึกของคุณเอง ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้ว จะต้องแตกสลายไป นี่เป็นเรื่องปกติ เป็นอย่างนี้ตลอดเวลา แล้วคุณล่ะได้อะไร สิ่งที่คุณได้คือประสบการณ์ในการเป็นสิ่งนั้น ในการรับรู้ถึงความสุขความทุกข์ ในการรับรู้ถึงประโยชน์และโทษของสิ่งนั้น จากนั้นสิ่งนั้นก็สลายหายไป สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความรู้ คุณได้เพียงแค่ความรู้เท่านั้น ดังนั้น ไม่ว่าขณะนี้คุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน คุณไม่ได้เป็นอย่างที่สถานการณ์นั้นทำให้คุณเป็น แต่สถานการณ์นั้นกำลังให้ความรู้กับคุณ ให้คุณเรียนรู้ว่า สิ่งนี้ให้ผลเป็นทุกข์อย่างไร ให้ผลเป็นสุขอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร และมีโทษอย่างไร และคุณจะทำอย่างไรถึงจะออกจากสถานการณ์นี้ได้ ดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังแสวงหาอย่างแท้จริงคือ ความรู้ รู้ความจริงของทุกๆสรรพสิ่ง เมื่อคุณรู้ความจริง ความจริงจะตอบคุณว่า คุณกำลังเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร